สวัสดีครับพบกับแจ็คอีกเช่นเคยกับคลิปรายการสั้นๆดนตรีพอดีคำกับคุณบ้าบอนะครับในสไตล์ของแจ็คฟิวเจอร์นะครับในคลิปรอบนี้จะนำเสนอนี่เจ้าตัวนี้นะครับ Roland EX20 นะครับเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่ริเริ่มที่อยากจะเรียนและเล่นเปียโนคีย์บอร์ดไม่ว่าจะคุณน้องคุณหนูหรือท่านผู้ปกครองนะฮะหรือท่านใดก็แล้วแต่นะครับในวัยทำงานต่างๆทุกเพศทุกวัยนะครับเริ่มต้นที่จะเล่นคีย์บอร์ดเปียโนเป็นนะครับเล่นอยู่กับบ้านจะวางไว้มุมบ้านมุมห้องตรงไหนก็ได้สะดวกสบายนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะมีลำโพงในตัวด้วยนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปเสียบสายต่อลำโพงต่างๆให้ยุ่งยากด้วยนะครับหรืออยากจะฟังคนเดียวไม่อยากจะรบกวนใครก็เสียบหูฟังได้เลยไม่หนำซ้ำนะครับรุ่นนี้ยังมีจังหวะในตัวด้วยให้เราเลือกเล่นให้เราเลือกฝึก ได้ตามใจชอบหลากหลายสไตล์หลากหลายแนวด้วยและเสียงมีให้เลือกเล่นเยอะด้วยนะครับในเรื่องเสียง ถือว่า ทำมาได้ดีเลยแจ๋วเลยนะครับในราคาประมาณนี้นะครับ 8,400 บาทนั่นเอง ฟังไม่ผิด 8,400 บาทโอ้โห เดี๋ยวมาฟังเสียงคร่าวๆกันสักหน่อยแล้วกันนะครับไปฟังกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับแต่ละเสียง ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวในรุ่นนี้นะครับในราคานี้นะฮะโอ้เดี๋ยวเรามาฟังจังหวะกันบ้างนะครับส่วนตัวแจ็คนี่ก็ไม่ได้ถนัด สายจังหวะสายอิเล็กโทนเลยเนาะเล่นแบบคนเดียวนะฮะโอ้จะเป็นยังไงลองยกตัวอย่าง สักหนึ่งจังหวะก่อนละกัน โอ้โห ฟังไปก็ เล่นไปด้วยฟังไปด้วยก็เคลิ้มดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ถนัดทางเล่นอิเล็กโทรนสักเท่าไหร่นะครับโอ้นะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับในรุ่นนี้นะฮะ Roland EX20 นะครับ โอ้ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ 8,400 บาทเองนะครับถือว่าครบครันกันเลยทีเดียวเหมาะสำหรับท่านที่เริ่มฝึกเล่นฝึกเรียนดนตรีเรียนคีย์บอร์ดเรียนเปียโนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปดนตรีพอดีคำ by แจ็ค ฟิวเจอร์ นะฮะ สวัสดีครับ